สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ นี่ยายยายหยังเกาะ
ยายฝัน บ่แม่นยายฝัน
เข้าฝัน
เพื่อนเพื่อนบ้านมาฝัน เพื่อนบ้านฝันว่ายายตาย
อืม
อือ ฝันว่ายายตายแหละ โอ้ เพิ่นว่า จักมันสิจั่งใดเพิ่นมาเยี่ยมมื้อนั้น ว่ายายตาย โอ้ ตายคันมันเป็นเลขมันก็เลขบ้านเลขที่ว่าซั้นนะ เลขบ้านเลขที่ก็เลขอายุ คันแม่นแม่น คันมัน มันเป็นเลขเนาะ มันเป็นดีเป็นร้ายจักว่าจั่งใดแหล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นฝันว่าเจ้าตายบ่
อืม
เกิดใหม่ใส่เสื้อผ้างาม มันเป็นจั่งใด เรา
ฝันว่าตายซื่อซื่อนี่นะ
อืม ซุพ่อข้อย อั่น มามื้อนั้นน่ะนะ เลามา เลามาแก้ความฝันให้ฟังบ่มื้อนั้นน่ะ
เออ เลามาเยี่ยมเลาว่า โอ๊ย ฝันว่าเลาตาย เอ้า ไปโรงบาลมาแล้วผัดตายเนาะว่าซั้น
อา
เออ งามงามล่ะบาดนี้ผัด
เนี่ยแหละเขาเรียกว่า ฝันร้ายกลายเป็นดีนะคะ
เออ
ฝัน ข้อยว่าฝัน ฝันว่าตายนั่นดีแล้ว เออ เรา เราก็บ่ตาย ฝันร้ายกลายเป็นดี
นั่นแหล้วเพิ่นว่าแต่งตัวงามงามแล้วผัดตายเนาะว่าซั้นมาแต่โรงบาลแล้วผัดตายว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่า
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่อยฝันนะ ค่อยว่าไม่ค่อยดีเท่าไร ค่อยฝันว่าค่อยแต่งตัวสวยสวยเมื่อคืนเนี้ย
เออ
อืม แต่ว่าไปวัด
เออ
หรือว่าค่อยดูหนังจีนเกินไป
<laughs>
ข้อยเบิ่งหนังจีน
เออ
หลายโพดบ่
อืม
ข้อยเบิ่ง ฮอดหกทุ่ม
แต่ว่าแม่ว่าแม่อยากซื้อ
ซื้อ
เลขเบิ่งนั่นนะ
อืม
แม่ฝันว่า แม่ แม่ฝันเห็นอั่นปู่ทองตายนั่น เพิ่นแก่มาฮอดพี้เดะ เพิ่นว่าสิไปปิดป่าช้าฮอดหว่างหน้าเรือนอันนี้ล่ะ คือว่าคนแล่นลัดหน้าจั่งซี้ล่ะ หยุดอยู่หั้น
อื ม
รถบ่ทันได้มาฮอดเรือน ฝันว่าพอดีว่าเลขออก เลขออกเลขบ้านเพิ่นเดะ
โอ้ อันนี้ก็ย้าน ย้านออกเลขบ้านบ่
เออ ออกเลขบ้าน ออกเลขอายุจั่งซี้นะ แล้วก็บัดนี้มาเบิ่งดวง เบิ่งดวงใน อั่น โทรศัพท์นี่ล่ะ เขาว่าคนมี อั่น กากบาทอยู่ฝ่ามือนี่นี่
โอ้ มีกากบาทอยู่ฝ่ามือแต่ของยายมีอยู่บ่
เออ ของเลยเดะ
ใส่ๆ
นี่ของยายนี่ก็
อืม
ก็อยู่นี่อีกนี่กากบาทสองอันเลยนี่
อืม ๆๆเขาบอกว่าอิหยังก็มีถุงเงินเดะหั้น
ฮะ
เป็นถุงเงินเดะ
อืม
เขาบอกว่าคนมีโชควาสนาหรือเปล่า
เออ เขา เขาว่าแนวนั้นล่ะ คนสิมีเซนส์อิหยังจักอย่างล่ะ เซนส์อิหยังก็รู้จักก่อนหมู่ว่าซั้น รู้จักอันนั้น
ข้อยคือกากบาทหลายแท้
<chuckles>
เออ
กากบาททั่วมือบ่
นี่เด้ เออ อีหลีเดะ
มันมีแม่นบ่
อืม มี
มีก็
นี่ไง ตรงนี้ก็มี
อืม
เนี่ย ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงกลาง
อืม
กลางกลางมือก็มีอีก เออมีหลายหม่องอยู่เด้
เออ มันมีสองอันนี่ล่ะ เอ๊ย มีชัดเจนเลยล่ะนี่
ชัดเจนมาก อันนี้
นี่ๆนี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ก่อน เออ
เปิดเบิ่งแม่นี่อยู่โทรศัพท์นี่
เบิ่ง นี่ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู
นี่ของแม่นี่เด้อ
ของยายสมควรแล้วก็มี
นี่ชัดเจนเลยนี่
นี่เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็มีกากบาท แล้วก็ตรงตรงกลางนี้ก็มี ตรงกลางนี้ก็มี ใจอีก เบิดแล้ว
อืม
ข้างนี่โอ้ข้างนี้เป็นกากบาทสองชั้นเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็มี ขยับมาตรงนี้ก็มี
<chuckles> เออ เขาว่า
อ่า
ปีปีปี
เดี๋ยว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 
ไอ้
มองมองมองให้ให้บ้างให้บ้างให้บ้าง
<chuckles>
เนี่ย
เออ
ร่องร่องตรงนี้มันร่องตรงนี้มันเป็นกากบาทสองชั้นนะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีสองสอง
เออ เขาว่า
สองกากบาทเลย
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอยู่ในหั้นน่ะ เขาว่า คนมี อั่น
สองสองสติแม่ถ้าเบิ่งไงสามเลย
เออ
หนึ่งสองสามสามกากบาทเลยนะดูดูดู
อืม
เห็นไหม
เขาว่านี่มันสิมี อั่น นั่น สิมีโชคเขาว่า
แล้วก็เนี่ยเนี่ยยาย
ฟ้าว
นี่นี่ตรงนี้ก็ลึก
ฟ้าวได้ฟ้าวเอาว่าซั้น
เนี่ย ตรงนี้ก็ลึกเลยนะ
อืม
ไม่น่าไปไปดูดวงที่ไหนมาเขาบอกว่าเวลาเจ้ารับเงินให้รับจากมือซ้ายเด้อ
เออ ของแม่มีทั้งสองเบื้อง
อ่า
นี่นะ นี่นะ นี่นะ
มือขวาก็มีนี่นี่นี่
เออ นี่
อ่า
นี่มันจะชัดเจนมากเลย
อืม
นี่ นี่ นี่
ชัดนะนี่ของค่อยก็ชัดอยู่ถือว่าชัดอยู่
เออ แม่ก็
นี่นี่
แม่ก็คิดว่า อ้า มันเป็นหยังคือเป็นกากบาท แต่ว่าเพิ่นเบิ่ง ลางคนก็ เออ แม่น เจ้านี่สิมี
ฮัดฮัดเบิ่งลายมือกันเลยเด้อบัดนี้ฮัดเบิ่งลายมือกันแล้ว
<chuckles> เพิ่นว่า อั่น คันอันนี้น่ะมันสิ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีกากบาทเต็มร่องเลย
แต่ว่าเพิ่นสิ เพิ่นว่ามัน
กากบาทบ่คือรอยตีนกาเด้อ
มันสิเปิดตอน
<laughs>
ไอ้ปี เท่าใดเกาะวะ ห้า ไอ้ ไอ้ ห้าหกรึ
บ่รู้เด้
อ้าว ป อือ ปีนี้ล่ะ ปีนี้ล่ะ เขาว่า
ห้าหกเหรอ
เออ
เบิ่งดวงให้กันก็เป็นบัน
เออ นี่ล่ะเขา
เราก็ดูตำราเนาะดูตำราจากจากโทรศัพท์
อันนี้นะ อาจารย์เอก อาจารย์หยังนี่อยู่ในนี้
เออเบิ่งเบิ่งตำราในโทรศัพท์
เออ เขาว่าแต่น้อยนี่ แม่นี่สิเป็น คัน คันอันนี้น่ะสิเป็นคนเสียเปรียบมาตลอดว่าซั้น
อืม
แต่ว่าหั้นมีเทวดารักษาว่าซั้น
อืม
จักอย่างนี่ล่ะ หลายคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาแต่เช้ามานี่ก็สามสี่คนอยู่
หุ่นเพิ่นเบิ่งฮอดดวงในโทรศัพท์โอ้ย
เปิดไปมันพ้อ
อัน อิหยังเกาะอย่าสุไปเสียเปรียบแหมเออ
เออ เพิ่นว่าเสียเปรียบ เป็นคนเสียเปรียบมาตลอด แบบว่าคนบ่ คนมักง่ายง่ายน่ะนะ แต่ว่าเออ
อืม
ก็ อะ ก็อย่ามันดอกจั่งซี้นะ เป็นแบบว่าอยู่สมถะบ่เพิ่นว่า แบบว่ามักทำบุญมักอิหยังนี่ล่ะ
เริ่มเลย เริ่ม
<chuckles>
เริ่มอยากเบิ่งแล้วเดะบาด
เออ เป็นคนมักทำบุญ คันทำบุญไปเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่า อั่น เทวดามาเกิดว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เออ
บ่แม่นหยังขากล้องปิ้นไปปิ้นไปบ่หยังก้มเบิ่งลายมือเจ้าของ
เพิ่นว่าเทวดามาเกิด มา มา เว้าง่ายง่ายมาใช้กรรมอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าน่ะ คันผู้ใดมี มี อั่น มีกากบาทอยู่ฝ่ามือ
เขามาใส่กรรม
เออ มาทดสอบว่าซั้น
ฮ้วย
เออ มาทดสอบ
ข้อยเหลือน้อยแล้วเดะ <laughs>
แต่ว่าโชคลาภสิมี คัน คันผู้อื่นซื้อน่ะ คันผู้อื่นถูกสิบบาทซาวบาท ผู้นี้สิถูกหลายว่าซั้น
แต่ว่า
ใน ในปีนี้เดะ
มี มีเขาดูดวงให้ข้อย
มีปีนี้เปิดตานั่น
ถ้า ถ้าเหงื่อข้อยบ่ออกหรือว่าถ้าข้อยบ่ได้หาเงินด้วยตัวเองน่ะ
<chuckles> มันบ่ได้
อย่าสู่ไปหวังนำโชคนำลาภเดะเขาเจ้าว่า
เออ
ข้อยนะ
เออ นั่นล่ะ จั่งว่ามาเบิ่ง
อืม
มาเบิ่ง
ข้อยน่ะ เขาบอกว่าไม่ให้หวังกับโชคกับลาภ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้หวังกับลาภลอย
เออ แต่ว่ามาเบิ่ง
เขา เขาเรียกลาภลอยเนาะยาย
เออ เบิ่งดวงอันนี้พัด เออ
เพิ่นบ่ให้หวังกับลาภลอย แต่ลายมือก็ค่อนข้างดีอยู่นะฮะ
<chuckles>
ลายมือลายมือ ดีอยู่เด้
เปิด เปิดอันนี้เบิ่งโลด มีแต่ มีแต่เบิ่งลายมือ
เอาก็จะไปเปิดเบิ่งลายมือเนาะ
บ่แม่น อั่น เปิด อั่น หลายเทื่อหลายทีก็ยังบ่เห็น เออเปิดมื้อนี้ละ
เอา ถ้าถ้า ถ้างั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวยังก็ดูดวง ดูดวงกับยายสมควรก่อน
อืม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
<chuckles>
บ๊ายบาย